จะไปที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นกันต่อครับนี่เป็นไฮไลท์ของการแข่งขันในเซตแรกซึ่งทีมไทยนั้นก็สู้กับสาธารณรัฐประชาชนจีนได้อย่างสนุกเลยครับ
ครับ
กว่าจะแพ้ชนะกันได้นี่ก็ต้องเล่นกันถึงดิวส์
ต้องบอกว่าในช่วงแรกที่นำโดยตลอดนะฮะก่อนที่จะถึงคะแนนที่ยี่สิบเนี่ยเราเคยนำห่างห้าคะแนนด้วยครับ สำหรับโค้ชด่วน
สามคู่ก่อนหน้านี้ที่เจอกันในการแข่งขันในกลุ่ม F นะก็มีตุรกีนั้นแพ้กับรัสเซียไปศูนย์ต่อสามเซตในตอนนี้ครับสองเมตรหนึ่งเซนติเมตร บอลแรกวิรวันรับเข้ามือเซตของพรพันธ์ครับแล้วก็ขึ้นตีบอลเร็วเลยครับทัดดาว
แต่ขึ้นเนิบๆครับเคาะข้อมือลงไปครับเหลี่ยมดีมากครับมาริกากันทอง สามต่อหนึ่งครับ
ได้เสิร์ฟต่ออีกครั้งหนึ่งอ้าวแล้วลงฮะ ยกมือขอโทษนะตัวริเบโรของทาง เสิร์ฟมามาริกาก็ยังรับบอลแรกได้ดีครับอนุมารุกจากเส้นสามเมตรรับล้นออกไปซะแล้วครับจูถิงครับ
เจอความหนักของอนุมาครับ สามเมตรหน้าครับลูกนี้อนุมาสิทธิรักษ์ หลอกมาให้สวยนะครับไม่มีบล็อกเหลืออยู่เลยพยายามจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ทันซะแล้วครับ
เสิร์ฟมาดีรับล้นไปแล้วครับเนี่ยครับแล้วปลื้มจิตขึ้นตีเร็วทันทีไม่เปิดโอกาสให้จีนได้มีโอกาสได้ตั้งเกมรับครับ
ขาว จังหวะ รับคนแรกล้นมาก็ขึ้นเคาะเบาๆครับ
พิรวันเสิร์ฟที่มาโอ้ลงอีกแล้วครับนี่ครับอ่าพยายามจะบอกว่าอ่อนครับลีลินนะแต่บอลน่ะลงตรงหน้าของผู้กำกับเส้นนะครับ
ครับ เสิร์ฟมานี่ปล่อยแล้วครับ นี่ครับจังหวะเช็คแล้วพลาด
เสิร์ฟจี้มาที่อนุมาก็ยังรับเข้ามือเซตได้ครับแล้วเนี่ยครับตัวตัวครับดูถิงสูงกว่าก็จริงนะแต่จังหวะขึ้นตีบอลของอเมริกายอดเยี่ยมมากๆครับตีผ่านบล็อกไปได้ฮะ
ครับ นี่ครับหลอกมาให้ มาริกานะครับ ดวลกับจูถิง เลือกที่จะตีมุมตรง
มาโดนตัวของวิรวัน เอาใหม่ครับพรพันธ์ให้เล่นบอลเร็วครับทัดดาวตียัดเข้าใส่ทางยุนซิงเย่เป็นแต้มของไทย
เล่นเร็วครับลูกนี้ทัดดาวนึกแจ้ง ยัดมาให้ครับพรพันธ์ ตีหลบทางด้านเอ่อ
เสิร์ฟข้ามมาก่อนครับอ่าแล้วก็จางฉังหนิงฮะรับบอลเสิร์ฟไม่ดีฮะ
โอ้ <laughs> รับ
คือเขาคือเบอร์หนึ่งของโลกนะฮะ จากการจัดอันดับล่าสุดมาเนี่ยครับเรามีโอกาสได้ขึ้นตีบอลหัวเสากับวิรวัน
หลบสวยครับลูกนี้วิรวรรณอภิญญพงศ์ จังหวะขึ้นบล็อกนะครับของจีนมีกงเสียงอยู่บล็อกอยู่ครับหลบได้ครับวิรวรรณแพ้แล้วนะครับนี่ครับรับล้นมาก่อนแล้วก็ยกมาให้ลูกนี้เนี่ยมันย้อนหลังวิรวรรณไปเยอะครับ โอ้โหถอยสุดๆแล้วครับ ก็เต็มที่แล้วครับ
เสิร์ฟมาวิรวันรับบอลแรกดีผลักข้ามไปเลยฮะนุสราเยี่ยมมากครับ
จังหวะเล่นสวยครับลูกนี้นุสราต้อมคำ จังหวะรับมาจริงๆถ้าเซตก็เซตได้นะครับลูกนี้ หยอดลงตรงกลางเลยครับ
เสิร์ฟจี้ไปไหนฮะ เสิร์ฟมาที่มาริกา แล้วอินุตโค้งมาให้กับวิรวันอ้าวแล้วดูครับจูถิงพยายามแก้ไขงัดมาแต่ว่าข้างหลังไม่มีใครฮะไม่มีใครพร้อมจะเล่นครับ
ครับ <laughs> จังหวะแก้ไขครับลูกนี้ นี่ครับจังหวะวิ่งเข้ามาแล้วก็หยอดครับจูถิงเนี่ยผลักบอลขึ้นไปแล้วครับแต่เหมือนจะ
สิบเอ็ดต่อสิบ เสิร์ฟมาวิรวันรับเนี่ยครับนุสราแก้ไขสุดๆเลยฮะเหมือนไม่ดีเลยครับแต่มือเดียวเนี่ยครับยังตั้งไม้กับทัดดานึกแจ้งขึ้นตีลูกนี้ หนักเหลือเกิน
ครับ รับเกือบจะล้นแล้วนะครับชิงจังหวะเล่นมือเดียวก่อนครับแล้วก็เป็นทัดดาว
นุสราเสิร์ฟมาจุทิงฮะรับดีแล้วก็เนี่ยเขาขึ้นมาตีบอลแต่ว่า วิรวันอ่านถูกแล้วออนุมาตียัดใส่บล็อกกระเด็นไปไกลครับไล่ไม่ทันเลยครับ
ที่เรารับบอลตบของจูถิงได้นะครับแล้วก็เป็นอนุมาสิทธิรักษ์ครับระเบิดบล็อกลูกนี้นี่ตีไปโดนหยวนซิงเย่ครับแล้วก็เด็นออกไปไกลครับ นี่ครับโดนแล้วก็นู่นเลยครับออก